ผมเริ่มเห็นถึงความสวยแล้ววะทุกคนว่าผมได้ซ้ำไหมมันเหมือนกันเลยเว้ยผมขอโทษสยามอินเตอร์คอมิกนะครับผม เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งนะครับกับการ unbox กล่องที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับผมในวันนี้นะครับเราได้มีพัสดุสุด special จากเรื่องจูเจสึไคเซ็นนะครับผมหรือมหาเวทผนึกมารของพวกเรานะครับที่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาได้ทำการให้ผู้ชมทางบ้านนะครับส่งชื่อเพื่อลุ้นว่าจะสามารถซื้อได้หรือไม่ได้นะครับ และแน่นอนว่าผมที่ไม่เคยมีวาสนาหรือโชคอันใดนะครับที่จะได้เป็นผู้โชคดีกับเขาบ้างนะตั้งแต่ของ limited ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของไฮคิวสุขาวดีเวจีวันพีซหรือแม้กระทั่งเรื่องนี้นะครับผมแต่ทุกคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะ แล้วของที่อยู่ตรงหน้าเองตอนนี้เนี่ย เองไปได้มาได้ยังไงวะ ใช่ครับผมผมฝากเพื่อนกดให้ครับ <laughs> ในเมื่อดวงของเราไม่ได้ก็ต้องใช้ของเพื่อนนะครับผมอันนี้ผมไปซื้อต่อเขามาอีกทีนะ <laughs> หลังจากนั้นนะครับด้วยว่าล็อตแรกเนี่ยมีคนได้รางวัลแล้วก็มีการสละสิทธิ์กันมากมายนะครับทำให้เขาเปิดรอบสองแล้วก็รอบสามนะครับจนทุกวันนี้ประกาศขายแบบใครจะซื้อก็ได้รีบมาซื้อพี่ทีเถอะ จากตอนแรกนะครับที่ทุกคนเห็นก็ต้องว้าวไปตามๆกันนะครับเพราะนอกจากจะน่าสนใจแล้วเนี่ยราคาก็ยังว้าวทำไมมันแพงที่หายเลย <laughs> เพราะถ้าเทียบกับของญี่ปุ่นแบบ original นะครับผมที่สามารถสั่งได้ผ่านคิโนคุนิยะเนี่ยราคามันจะตกที่ประมาณรวมส่งนะก็จะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะแต่ของไทยสิเจ๋งกว่าเพราะมีภาษาไทยนะครับเพิ่มเติมคือแถมโปสการ์ดเลยขายที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทผมก็เลยคิดว่าทำให้คนเนี่ยเขาหนีไปซื้อของญี่ปุ่นกันเยอะนะครับมันเลยทำให้คำว่า limited เนี่ยมันไม่ limited ไปนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับเรามาดูกันดีกว่าว่าของที่เราได้เนี่ยคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปหรือเปล่ามาลุยกันเลย โอ้ โอ้นี่นะฮะโปสการ์ด แล้วก็โอ้โหทุกคน เฮ้ยเขาแถม voucher มาด้วยว่ะโอ้โห ส่วนลดลดไปสามร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับผมลดไปสามร้อยบาทเออจริงๆมันก็ โอ้พอๆกับญี่ปุ่นนะเนี่ยโอ้ผมเพิ่งรู้ว่าเขาแถม voucher มาด้วยนะ อืมโอ้โหผมซัดไปเยอะด้วยดีต้นคลิป <laughs> ถ้าถ้าเกิดเขาให้สามร้อยบาททุกคนนี้ก็ ก็สั่งของไทยดีกว่านะทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่า หลังๆนี้เขาจะให้หรือเปล่านะ <laughs> แต่ผมผมขอโทษด้วยนะสยามอินเตอร์ <laughs> ผมซัดไปเยอะแล้วตอนแรก โอเค ผมก็ดันไปบอกว่าของญี่ปุ่นดีกว่าด้วยโอเค เอาละครับทุกคน อ่า ผมได้ทำการแกะเสร็จแล้วนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวเล่มเนาะ เนี่ยเขาก็จะให้ตัวเล่มมานะครับ มหาเวทผนึกมารนะครับ เล่มสิบแปดเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะแบบแผ่นอะคริลิกนะครับ บวกกุญแจตัวละคร สามสิบสอง แบบ อื้อหือ เอาละครับ โอ้โห นี่ก็จะเป็น เอ่อ รูปของพวงกุญแจทั้งหมดนะครับ ทั้ง สามสิบสอง แบบ อื้อหือ อันนี้ก็น่าจะเป็นปฏิทินเนาะ โอ้ เอาละครับ โอเค เรามาแกะกันเลยดีกว่า ว้าว อ๋อ โอ้ นี่มันเป็น <laughs> โอ้ มันเป็นโป่งอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ อื้อหือ อะไรวะเนี่ย เศษอะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมด โอเค อันนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปเล่มของมหาเวทผนึกมารเนาะ โอเค เขาใช้กระดาษ Smooth Bright Plus นะครับผม อืม กระดาษนี้ดีมากนะครับทุกคน อ่า ผมรีวิวไปแล้วในส่วนของคลิป One Piece เนาะ <laughs> ขายของ ขายของ โอเค เรามาดูส่วนที่มันพรีเมียมกันเลยดีกว่าครับผม โอเค เขาจะบอกว่าเนี่ย ปฏิทินตั้งโต๊ะแผ่นอะคริลิกพร้อมกุญแจ สามสิบสอง แบบนะครับผม ภายในกล่องประกอบด้วยแผ่นอะคริลิก สาม แผ่น ตุกๆๆๆ แล้วก็พวงกุญแจ ปฏิทิน สายคล้อง ชิ้นส่วนสำหรับประกอบ ข้อควรระวังในการใช้งาน ผลิตภัณฑ์ต้องประกอบด้วยตัวเอง ใช่ ฉันรู้ว่าต้องประกอบด้วยตัวเอง โปรดใช้ระมัดระวังในการประกอบเพื่อป้องกันการเกิดบาดแผล กรุณาประกอบบนพื้นที่ราบเสมอกัน การประกอบผิวหน้าของแผ่นพิมพ์อาจหลุดหากถูกของแหลมขูด อ๋อใช่สิ <laughs> ห้ามนำชิ้นส่วนขนาดเล็กใส่ปากเนื่องจากเป็นเหตุให้ขาดอากาศหายใจ ใครๆก็รู้ ไอ้หนุ่มเอ้ย กรุณาเก็บชิ้นส่วนให้พ้นมือเด็กเล็ก โปรดระมัดระวังในการไขน็อต ไขน็อตแน่นเกินไปอาจเกิดการแตกร้าวบนอะคริลิก โอ้ ละเอียดยิบนะครับผม เหลืออย่างเดียวส่งคนมาประกอบให้แล้ว โอเค โอเค ก็ไม่มีอะไรครับผม เขาก็จะเป็นคำเตือนเล็กๆน้อยๆนะครับผม อ่า แต่ไม่มีผลกับพวกเราอยู่แล้ว มา ลุยกันเลย โอ้ ว้าบ มีไหม มีอะไรในกล่องไหม ไม่มีละ โอเค ไป โอ้ว้า โอ้ ปฏิทินนะครับ อืม แล้วก็ ว้าว โอ้ ในแพ็กเกจยังมีแพ็กเกจ และแพ็กเกจก็ยังมีแพ็กเกจอีกทีนึง อืม วับ โอเค อันแรกก็คือจะเป็นพวก อ่า อันนี้จะเป็นสายคล้องนะครับ ใส่พวก เอ่อ พวงกุญแจ อ่า แล้วนี้ก็ตัวประกอบ ปึ๊บ อู้ว้า โอเค พวกนี้เคลียร์ก่อน โอ้ อันนี้นะครับ แผ่นอะคริลิกสามแผ่น อีกแผ่นน่าจะอยู่ในนี้ โอ้ โอ้ว้า สวยไหมทุกคน อื้อหือ เอาเรื่องนะครับ ผมว่าค่อนข้างสวยนะเนี่ย อ๋อ มีก็เป็นรูปของยูจินะครับ ฟูชิงุโระ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า <laughs> ใช่ใช่ผมว่าไอหมอนี่น่าชื่อฟูชิงุโระนะ อันนี้ เอ่อ โนวาระใช่ไหม แล้วก็อาจารย์โกโจ แหม่ สวยนะครับ ฉากหลังนี่ถ้าผมจำผิดนี่น่าจะเป็น ชิบูย่าหรือเปล่า น่าจะใช่นะ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยครับ <laughs> ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้เรื่องนี้นะครับผม เอาละครับ โอ้โห นี่เป็นพวงกุญแจอะคริลิกนะครับ อืม อันนี้ อื้อหือ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ มีของ โอ้ ยูจินะครับ แล้วก็แบบ อื้อหือ ฟูจิงุโระ อันนี้ทุกคนเห็นไหม อ่า ไอหมอนี่ใครวะ อาจารย์โกโจ อาจารย์โกโจ <laughs> แม่ ถอดผ้าปิดตาแล้วจำแทบไม่ได้เลย โอ้ รุ่นพี่แพนด้านะครับ อ่า รุ่นพี่โทโด โทโดเซนไป ส่วนพวกนี้ก็ อืม หลังๆผมเริ่มจำชื่อตัวละครไม่ค่อยได้ มันนัวเกินอะ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาประกอบอะคริลิก standee ก่อนนะครับ ผมเริ่มเห็นถึงความสวยแล้ววะทุกคน อ้อ มา มาวะ โอ้ โอ้ มันก็จะตั้งอย่างนี้เว้ยทุกคน โอ้โห นี่ผมว่าสวยนะ ทุกคนว่าสวยไหม อ่า เท่านั้นไม่พอนะครับ โอเค เราจะมาดูในส่วนของปฏิทินอันเล็กบ้าง อันแรกนี้จะเป็นเดือนแปดปีนี้นะครับ จนถึงเดือนสองปีหน้านะ แปดเก้า เอ๊ะ เดือนสิบไปไหนวะ อ๋อ อยู่ไหน <laughs> ก็ โอเค เดือนแปดถึงเดือนสองปีหน้านะครับ อืม โอเค สวยนะ ฟุ๊บ โอเค ส่วนอันนี้ก็คือ โอ้ แปด เก้า เอ๋ ทุกคนว่าผมได้ซ้ำไหม <laughs> โอ้ เอ้ยทำไมผมได้ซ้ำวะ โอ้โห top form อีกแล้วฮะ สยามอินเตอร์ โอ้โห ทุกคนดูดิ เทียบผมได้ซ้ำกันน่ะ มันเหมือนกันเลยเว้ย โอ้โห คือ ก่อนที่ผมจะมาเปิดนะครับ ผมเห็นแล้วว่าเขาอาจจะแจกประมาณเดือนสี่ของปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ จนถึงเดือนสี่ของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โอ้โห แต่นี่มันอะไรกันเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะว่าเราคงไม่ได้เอามาดูจริงๆหรอกเนาะ เชี่ยแต่เหมือนได้ของมีตำหนิเลยทุกคน โอเค ไม่เป็นไร มา เรามาใส่เดือนกันดีกว่า โอเค เดือนแปดแล้วกัน ฟับ โอ้แล้วก็สองตรงนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของพวงกุญแจกันบ้าง อือหือ อิตาโดริยูจิครับ เป็นไง ทุกคนเห็นไหม โอ้ โคตรสวย โอเค แต่งนี้ โอ้ ฟูจิกุโระเมกุมิครับ อ่า อยู่ดีก็จำชื่อได้ มาวะ เฮ้ย โอ้ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย หืม ผมว่าสวย ผมว่าสวย เอาละครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้าง ทุกคนว่าสวยไหม อ่าส่วนตัวผมก็ว่าสวยนะ อืม คุ้มค่านะครับสำหรับแฟนๆ อุ๊ย เชี่ยมันแต่ ผมจะบอกว่ามันเปราะบางมาก คือมันไม่ได้เสียบปุ๊บแล้วมันลงล็อกแน่นนะ โอ้โห กำลังจะบอกว่าพรีเมียม เอียงนิดหน่อยล้มแล้ว โอเค ก็คือมันไม่วางเฉยๆอย่างนี้นะทุกคน เอาละครับทุกคนก็นี่เป็นรีวิวทั้งหมดนะครับ สำหรับ เซต special set นะครับของจูเจสึไคเซ็นนะครับ หรือมหาเวทผนึกมารเล่ม สิบแปด ของเราเนาะ เออ ถ้าถามว่าสวยไหม ผมก็ต้องบอกว่าสวยนะครับผม แต่ถ้าถามว่าคุ้มค่ากับ ราคาที่ต้องจ่ายไหม หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนี่ย ถ้าพูดตรงๆผมผมยังรู้สึกว่าแบบ ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อ่ะ ถ้าเกิดมันราคาประมาณสัก หนึ่งพัน บาทเงี้ย อ่ะ ผมว่าคุ้ม อ่ะ ผมว่าคุ้มเลย แต่ว่าพอมันราคามันสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนี่ย ผมว่า นิดนึง อืม ถึงจะเข้าใจว่าแบบตัวอะคริลิก หรือว่าแบบอะไรพวกนี้มันจะแพงอะเนาะ แต่ผมรู้สึกว่า มันยังไม่คุ้มค่าขนาดนั้น อ่ะ แล้วก็โดยเฉพาะ <laughs> ผมที่ได้แบบ มันเป็นของ limited อะเนาะ ซึ่งแบบมันไม่ควรผิดพลาดอะผมได้ปฏิทินซ้ำอะจะเอามาทำไมวะ ใช่ไหม เออ ก็เสียความรู้สึกไปนิดนึงครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ยังดีที่เขาให้ voucher นะครับ สามร้อย บาท อ่า อันนี้นะครับ ใครเอาส่วนลดของผมไปใช้นะครับ ผมบอกเลยว่า ผมใช้ก่อนแน่นอน ก่อนที่ผมจะอัดคลิป <laughs> ผมลืมปิดนะ แล้วผมขี้เกียจเซ็นเซอร์ด้วย เดี๋ยวผมจะไปใช้ก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค เอาละครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาจนถึงจุดนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ทุกคนครับ ผม ผมมีเรื่องอยากจะขอโทษสยามอินเตอร์คอมิกครับ <laughs> คือเมื่อกี้ใช่ไหม ที่ผมบอกว่า เออ ปฏิทินมันซ้ำอ่ะ ทำไมแบบ ทำไมเขาถึงทำปฏิปฏิทินมาให้ผมซ้ำใช่ไหม เออ เนี่ย ก็คือปฏิทินมันซ้ำอย่างเงี้ย คือแบบผมไม่เข้าใจ ผม ผมก็ซัดเข้าไปเยอะเลยใช่ไหม ตุ้มตาม ตุ้มตาม ตุ้มตามเลย แต่ว่าเมื่อกี้คือตอนจะเก็บอ่ะ ผม ผมก็เก็บทั้งหมดกำลังจะใส่ถุงเว้ย เออ แล้วผมก็เห็น ไอ้เหี้ยก็ ก็คือเขา โอ้โห ก็คือเขาให้มานะครับ แต่ว่ามันต้องสลับหน้าหลังนะ เออ โอ้ ตายแล้ว ก็คือ คือ ผมคิดว่าเขาคงให้ผมมาครบแล้วแหละ นะ ผมกราบขอโทษนะครับ สยามอินเตอร์คอมิก อ่ะ ผมว่า ผมว่าคุ้มค่า <laughs> ผมว่า ผมว่าคุ้มค่า เซตเนี้ย คุ้มค่าเลย ทุกคนรีบไปสอยกันเลยนะครับผม อย่ามาหมิ่นสยามอินเตอร์ ค่ายสุดรักของผมเด็ดขาด <laughs> ผมขอโทษจริงครับ ผม โอ้ ผมใส่รัวเลยเมื่อกี้ คือแบบทั้งเซ็งทั้งผิดหวัง โอ้โห อ๋อ เขาบอกว่า ไอ้ไฟเอ้ย เอ็งก็พลิกมาดูสิ ฉันให้แกมาหมดแล้วเนี่ย โอ้โห อันนี้คือน่าจะให้หลายเดือนเลย ตอนแรกผมเข้าใจ ผมเข้าใจ ทุย ผมเข้าใจว่าเขาจะให้ เอ่อ ปี เดือนสี่ ปีสองพันยี่สิบสองนะครับผม จนถึง เอ่อ เดือนสี่ ปีสองพันยี่สิบสาม อืม ซึ่งอันนี้เขาให้ตั้งแต่เดือนหนึ่งเลยนะ ปีสองพันยี่สิบสอง ถ้าเกิดผมนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ก็คือมีจนถึงเดือนสี่ ปีสองพันยี่สิบสาม นะครับ แต่เออวันที่มันก็จะสลับกันมั่วๆนิดนึง โอเค แต่ไม่เป็นไรนะครับผม ถือว่าพรีเมียมจริงๆ ผมขอโทษนะครับ ผมขอโทษสยามอินเตอร์คอมิกนะครับผม โอเค ก็ทุกคนรีบไปสอยกันเลยนะครับผม เซตนี้ดีมาก เลือดไปเลย สิบเต็มสิบเลย วันนี้ลาไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ